สิบสอง พฤษภาคมของทุกปี สภาพยาบาลระหว่างประเทศได้กำหนดเป็นวันพยาบาลสากล เพื่อรำลึกถึงมิสฟลอเรนซ์ ไนติงเกล สตรีแห่งดวงประทีปผู้วางรากฐานและบุกเบิกวิชาชีพการพยาบาลแผนใหม่ ในวันพยาบาลสากลแต่ละปี พยาบาลทั่วโลกจะพร้อมใจกันจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แก่สาธารณชน รวมทั้งกำหนดแนวทางเพื่อรณรงค์แก้ไขปัญหาสุขภาพ โดยในปีนี้คำขวัญวันพยาบาลสากลได้แก่ Nurses A Voice to Lead Invest in Nursing and Respect Right to Secure Global Health พลังพยาบาลเพื่อสิทธิและความมั่นคงของสุขภาพประชาคมโลก คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ และสวนดอก Breast Cancer Network คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมคัดกรองมะเร็งเต้านม
มะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบได้อันดับหนึ่งของสตรีไทย การตรวจคัดกรองด้วยตนเองจะช่วยทำให้เราสามารถคัดกรองในระยะแรกเริ่มได้ และจะส่งผลให้มีอัตราการรอดชีวิตที่สูงขึ้น
เนื่องในวันพยาบาลสากล สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเชิญชวนพยาบาลวิชาชีพทุกท่าน ร่วมคัดกรองมะเร็งเต้านม ให้ได้เป้าหมายล้านเต้า ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จย่า เนื่องในวันพยาบาลแห่งชาติ พยาบาลอาสาเชียงใหม่ ร่วมคัดกรองมะเร็งเต้านม ให้ครบล้านเต้า